ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำของทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับบรรยากาศของทางภาคเหนือวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทางภาคเหนือนั้นแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และก็ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้แยกรายงานพยากรณ์อากาศพยากรณ์อากาศประจำวันออกเป็น สิบห้า จังหวัดของทางภาคเหนือนะครับผมสำหรับลักษณะอากาศของทางภาคเหนือตอนบน พบว่ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วมาติดตามปริมาณฝนเมื่อวานนี้โดยแผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าไม่มีรายงานฝนตกบริเวณภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามรายงานสภาพอากาศบริเวณยอดดอยกันครับผมประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดที่ เจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ต่ำสุดที่ สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียส นะครับผม สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียส นะครับ ส่วนพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียส นะครับผม เรามาติดตามอุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือ โดยเมื่อวานนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของทางภาคเหนือ เมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ภาคเหนือตอนล่าง อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบรายวันของทางภาคเหนือทั้ง สิบห้า จังหวัดกันครับผมทุกอำเภอนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดสุโขทัยครับผม มรดกโลก ล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟ ลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุขนะครับพ่อผม สำหรับคำขวัญจังหวัดสุโขทัยครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยภาพรวมวันนี้ภาคเหนือส่วนใหญ่ก็ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น ลักษณะอากาศพบว่ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบ อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสาม องศาเซลเซียส นะครับผม ทุกอำเภอไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผม วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศพบว่าอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สาม สอง ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับผม ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับสำหรับจังหวัดเชียงราย เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปพบว่ามีอากาศคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปพบว่ามีคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับผมเรามาติดตามลักษณะอากาศของจังหวัดลำปางกันครับผม อังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ลักษณะอากาศคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไป คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกอำเภอไม่มีฝนครับสำหรับจังหวัดแพร่ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียส ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้อง อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียส นะครับผม ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ อยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผม อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับสำหรับจังหวัดกำแพงเพชร เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตร เมืองสารวันกันครับพ่อแม่พี่น้อง อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียส นะครับผม ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนครับสำหรับจังหวัดสุโขทัย เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับพ่อแม่พี่น้อง อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิสูงสุด อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ สี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับสมสำหรับจังหวัดพิษณุโลก สำหรับบรรยากาศทั่วไปของทางภาคเหนือ ก็คาดการณ์ว่าทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิในตอนเช้าก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ และก็มีหมอกในตอนเช้า ส่วนในตอนกลางวันนั้นอุณหภูมิก็ค่อนข้างร้อนก็ก็ค่อนข้างร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือ ส่วนบนยอดดอยนั้น อุณหภูมิก็ยังต่ำอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครสนใจที่จะไปเที่ยวยอดดอยก็ขอเชิญในช่วงนี้เหมือนกันครับผม โดยดอยอินทนนท์ก็อยู่ในช่วง แปด องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์และทีมงานก็ขอ ลาพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม